วันนี้เราก็ ฮัลโหลฮัลโหล
นี้แล้ว
ขอสวัสดีค่ะ โอเค วันนี้ เราก็จะมาสอนโหลดเกม วิทหรือว่า wrestle jump แล้วกันนะ ขอ ถ้าเรียกชื่อเกมผิดก็ต้องขออภัยนะ wrestle jump เออ ใช่นะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนโหลดนะ ง่ายๆนะ เข้าไปที่เว็บนี้เลย เดี๋ยวจะให้เว็บเอาไว้นะ
เว็บไหน นั่นน่ะต้นข้าว
อาจจะมีเสียงน้องนิดนึงนะ เว็บนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ไว้ใต้ลิงก์นะ ถ้าใครอยากได้ก็ กดเข้าไปเลยนะ เมื่อเข้ามาหน้าเว็บนี้แล้วนะ กดอันนี้เลยดาวน์โหลดนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อย เมื่อท่านติดตั้งเสร็จนะ ก็เข้าไปเล่นเกมได้เลยค่ะ
เล่นด้วย
มันก็สามารถเล่นได้หนึ่งคนกับสองคนนะ เราขอเล่นก่อน เราขอเล่นคนเดียวก่อนนะ
โอเคเข้าให้พี่แฟนเล่นคนเดียวก่อน
อาจจะมีเสียงน้องนิดนึง
พี่แฟนเล่นอะไรนะ
Wrestle Jump โอเค เลิกจากเกม Minecraft บ้างมาใช้เกมนี้บ้างนะ แหลกนิดนึงนะ โอเค ขอเล่นคนเดียวก่อนนะ อ่ะกดนี้เลย ไปแล้ว เราต้องทำไม่ได้5ดาวขึ้นไป โอ้แหลก
พี่แฟนตัวสีน้ำเงินเหรอ
อัดไปด้วย อ้าว เป็นไง เป็นไงนะ ก็ตัวอย่างเกมก็มีอยู่แค่นี้นะ ก็สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้นะก็ต้อง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บาย